อริยะเมธาสวัสดิ์ค่ะ หนึ่งห้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสองหกสี่ ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ International Marketing นะคะ ค่ะ ก็จะมีทั้งสภาพแวดล้อมในในตลาดต่างประเทศ รูปแบบในการเข้าสู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทางการตลาดระหว่างประเทศ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ การประเมินแล้วก็เลือกประเทศเป้าหมายค่ะ เราก็จะมาเริ่มที่สภาพแวดล้อมในการในตลาดต่างประเทศก่อนนะคะ ก็จะมีสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมนะคะ
มันน่ากรุงเทพอะ
ทางการเมืองนะคะ แล้วก็กฎหมายค่ะ แล้วก็ทางเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็รูปแบบในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ ก็จะมีการส่งการส่งออกค่ะ แล้วก็การให้สิทธิบัตร การให้สิทธิในการผลิตนะคะ แล้วก็การให้สิทธิทางการค้า การร่วมทุนตัดต่างกับต่างประเทศค่ะ แล้วก็การลงทุนโดยโดยตรงนะคะ ในต่างประเทศค่ะ แล้วก็ส่วนผสมทางการตลาดระหว่างประเทศนะคะ ก็จะมีตลาดแบบมาตรฐานค่ะ กับตลาดที่มีการปรับเปลี่ยนค่ะ การประเมินแล้วก็เลือกประเทศเป้าหมายนะคะ จะมีอยู่สี่ขั้นตอนค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ จะเป็นคัดเลือกประเทศที่เบื้องต้นก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ประเมินความเป็นไปได้ค่ะ
แต่ได้ยินไม่หมด
ของตลาด
ขึ้นไปถึงตอนเรื่องแม่ที่แม่แล้วก็ที่มันเปิดแชทให้ดู ที่มันเปิด
สามค่ะ
แชทให้ดูแบบว่า
อ่า มีเป็นประเมินความเป็นไปได้ในการขายค่ะ
นั่นแหละตอนไหนอะเออก็ดูตอนนั้น มันถึงแค่ตอนนั้นเอง
แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะคะ การเลือกตลาดเป้าหมาย
ดึกนะ
และออกแบบ ส่วนผสม
จะมาห่วง ถ่ายรูปคู่กันเป็นไงล่ะรักเลย
ทางการตลาด ค่ะ ก็จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ